มีใครซ่อนอยู่ในนี้อย่างนั้นล่ะโอ้ยมีคนซ่อนอยู่ด้วยโดนซะเถอะเพื่อนใครกันแน่ที่เป็นซอมบี้เฮ้ยอุ้ยช่วยเจ้าหมาด้วยเพื่อนลบไอ้นี่ออกลบผึ้งออกไปให้หมดเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Rainbow Delete One Part ยางลบช่วยเจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินจาก Rainbow Friend นั่นเองนะครับผมแม่ในคราวที่แล้วนี่เราก็ได้เล่นเป็นช่วยเหลือเจ้ารถไฟขาแมงมุมไปแล้วนะในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้ยางลบช่วยเจ้าสัตว์ประหลาดจาก Rainbow Friend กันบ้างมาดูกันว่าในวันนี้เราจะได้ช่วยเหลือเจ้าสัตว์ประหลาดยังไงกันบ้างนะก่อนที่จะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋แนะนำเกมสนุกๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับใน part หน้านี่อาจจะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวอักษรเดี๋ยวต้องมาคอยดูทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่มีความสุขโดยการลบมีดของคนนี้ออกไป ว้าวกลายเป็นไมโครโฟนโอ้ยร้องเพลงด้วยกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีใครซ่อนอยู่ในนี้อย่างนั้นล่ะเดี๋ยวฉันจะต้องเปิดเผยตัวตนโอ้ยมีคนซ่อนอยู่ด้วยโดนซะเถอะเพื่อนว้าวฉันจะเขมือบนายให้หมดทั้งตัวช่วยเจ้ามนุษย์ Roblox คนนี้ตามหาเจ้าสัตว์ประหลาดนี่แอบอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยอุ้ยมีดวงตาอยู่ในท่อ ว้าย โดนลากไปกินตับ นำอาหารป้อนเจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินนี่ลบตรงนี้ออกอุ้ยโอ้ไม่ใช่พิซซ่าอาหารคือมนุษย์ว้าวอุ้ยน่าอร่อยนะเนี่ยเราต้องทำการเปิดใช้งานเครื่องนี้ด้วยการลบอะไรเอ่ยอืมลบถุงอ่าส่วนที่ขาดหายไปใส่เข้าไปเลยเพื่อนเฮ้ยเครื่องติดว้ายสัตว์ประหลาดมาแล้วดูรอยสักของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้หน่อยสิอุ้ยมันใส่เสื้ออย่างนั้นเหรอเฮ้ยรอยสักของมันอุ้ยสิงโตไม่ตรงปกว้ายหรือเจ้านี่จริงๆแล้วเป็นมนุษย์ใส่ชุดทำไมอาหารจานนี้ถึงหนักเหลือเกินลองดูสิ่งที่ซ่อนอยู่สิอุ้ยมีเจ้า Rainbow Friend อืมอยู่ใต้นี้มีกุญแจให้ด้วยงับงับงับแฮมเบอร์เกอร์อร่อยจริงๆแฮมเบอร์เกอร์เนื้อมนุษย์ทำให้ผู้ป่วยหัวเราะเฮ้ยลองผ่าท้องดูสิเฮ้ยนี่มันเล่น โอ เอ็กซ์ อะไรวะเนี่ย แม่นึกว่าจะผ่าตัดหาแว่นใหม่ให้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันตาบอดไปข้างใส่แว่นข้างเดียวก็ได้อู้ เป็นโจรสลัดไปเลยปิดตาโคตรเท่สร้างสายฟ้าอืมใส่เจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินเฮ้ยอุ้ยลบล่มออกว้าวกลายเป็นสายล่อฟ้าเออ โดนช็อตก็เพลินๆดีนะเกมนี้พยายามอย่าปลุกเจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลบลูกโป่งออกให้หมดเพื่อที่มันจะได้ไม่ตื่นไปค่อยๆย่องอุ้ยกินเค้กครับผมเตรียมอาหารสำหรับสีส้มอืมคืออะไรกันนะเฮ้ยนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ยอุ้ยผลิตเอ้ยอาหารอุ้ยให้เจ้า Orange ก็คือเจ้าสัตว์ประหลาดสีสีอีกตัวหนึ่งช่วยเจ้า Green จับบางคนมีคนแอบซ่อนอยู่หลังประตูงั้นสินะนี่เราจะต้องปล่อยมันออกมา ว้าวโดนเขมือบแน่แกเอ๋ยเจ้ากรีนนี่โอ้ยโคตรเท่เลยนะมือโคตรยาวอะไรเอ่ยที่เจ้าตัวนี้กินเข้าไปลองดูซิเฮ้ยเฮ้ยอู้นี่มันอะไรเนี่ยแตงโมนี่หว่าหืมนึกว่าถังระเบิดระวังเจ้า orange กันด้วยเฮ้ยลบออกอือหือหนีไปแล้วเพื่อนมี special pack คืออะไรกันนะโอ้โหรางวัลพิเศษ นี่เปิดให้หมดปั๊บปราบอุ้ยช่วยเจ้าหมาด้วยเพื่อนหืมคราวนี้เป็นยางลบช่วยเจ้าน้องหมาอย่างนั้นล่ะลบไอ้นี่ออกลบผึ้งออกไปให้หมดอื้อน้องหมาโอ้ยลื่นน้ำเออชนเสาดู story หน่อยสิโอ้โหนี่มัน Dog กับ Bee สงสัยจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่เล่นไปก่อนละกันแย่งบอลคืนมาให้ได้อ่าเราจะต้องลบรังผึ้งออกไม่ใช่ลบลูกบอลไม่ใช่ลบรั้วออกเฮ้ยนี่ไงเอาหูยเอาบอลไปคืนอืมอ้ายโดนผึ้งต่อย <laughs> ทำให้เจ้าผึ้งหล่นลงมาหรือเปล่านะเฮ้ยลบอ่างครับผมอุ้ยนี่มันเทมโบลินเฮ้ยกระเด้งตีผึ้งว้ายหาเรื่องทำไมวะเนี่ยหาที่ปลอดภัยให้เจ้าน้องหมาลบผึ้งไม่ได้ลบกรงออกอุ้ยนี่ไงลบไอ้นี่กุญแจครับผมเข้าไปแอบอืมอุ้ยเจ้าผึ้งเอาเข้ามาได้อีกโอ้ยยังไงก็ไม่รอดพวกผึ้งกำลังตามหาเจ้าหมาอยู่นะเฮ้ยเหมือนจะเห็นหลอดอืมนายแอบอยู่ในน้ำใช่ไหมว้าวลบน้ำออกว้ายโดนต่อยกลับไป normal mode ได้ด้วยนะมีใครกำลังมองผู้หญิงคนนี้อยู่นะลองลบนี้ออกอุ้ยนี่มันเจ้าสัตว์ประหลาดสีแดงครับผมอุ้ยน่ากลัวช่วยให้เจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินตัวฟิตขึ้นด้วยการลบไขมันออกไม่ใช่แก้ตัวเลขเอ้ยตัวผอมแม่ชั่งน้ำหนัก <laughs> ทำให้สีเจ้าพวกนี้กลับมาสดใสกันอีกครั้งลบเมฆออกไปสิเจอพระอาทิตย์นี้โลกสดใสเพื่อนหาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์อืมน่าจะอยู่ในเก๊ะนี่ไงเจอแล้วเพื่อนเอ้ยทำงานเหมือนเดิมหุยตัวอะไรโคตรสยองหาเพื่อนให้เจ้าสัตว์ประหลาดน้ำเงินว้าเปิดปุ่มให้หมดนี่ตึ๊ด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 อุ้ยเสกสัตว์ประหลาดตัวใหม่ตัวอะไรวะเนี่ยน่ารักไปอีกแบบช่วยให้เจ้าสัตว์ประหลาดน้ำเงินชนะอืมลบแต้มมันออกนี่เจ็ดสิบแปดต่อหกโอ้โหโคตรขี้โกงโกงแต้มแบบนี้ก็ได้นะปลดปล่อยเจ้าสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินนี่เปลี่ยนเป็น open ว้าวโดนแน่แกเอ๋ยเจ้ามนุษย์ช่วยด้วยสัตว์ประหลาดน้ำเงินกำลังจะเจอแดคิวล่านี่ลบผ้าม่านออกเอาแสงแดดไปเผามันว้าวต้องหนีช่วยเจ้าสัตว์ประหลาดน้ำเงินทำความฝันให้เป็นจริงเฮ้ยความฝันของนายคืออะไรกันนะอุ้ยความฝันของเจ้านี่อยากจะเป็นดีเจครับผมแม่อะไรเนี่ยหาซอมบี้จากเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ใครกันแน่ที่เป็นซอมบี้เฮ้ยนี่ก็ซอมบี้นี่หว่าโอ้โหเจอแล้วเพื่อนซอมบี้คือเจ้านี่ซอมบี้แขนยาวซะด้วยมีตอนพิเศษ special pack กล่องที่หายไป น่าจะอยู่ใต้ผ้าผืนนี้ นี่ไงเพื่อน อ่านำไปต่อผมโอ้ยช่วยด้วย ช่วยผู้หญิงคนนี้ให้รอดพ้นจากสัตว์ประหลาดมาลบอันนี้ออกอุ้ยนี่มันมีคนอื่นด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เอ้า นี่มันเป็นคนนี่หว่า เอ้า อะไรเนี่ย โดนหลอกนึกว่าสัตว์ประหลาด เจ้ากรีนอยู่ไหนกันนะ อืม ลองลบออก อุ้ยเจอแล้ว เฮ้ย เจ้ากรีนมันอยู่นี่ ลงโทษสัตว์ประหลาดน้ำเงิน ไปแหย่รังผึ้งโอ้โหทำตัวเหมือนกับเจ้าหมา โดนซะเถอะเอ้ย นี่มันแมวเหมียว ว้าว แมว อุ้ยทำล่วง โอ้โห โดนผึ้งต่อย <laughs> ด่านคุ้นๆนะเนี่ย Royal Cat <laughs> จำได้เลยว่าอ๋อเป็นเจ้านี่เราเคยเล่นอยู่เกมที่แล้ว อือหือ ถ้าเป็นด่านนี้นี่เราจำได้อยู่นะ ดูโฆษณาเพื่อไปเล่นโหมดใหม่กันบ้าง คราวนี้เป็นเรื่องราวของนักโทษแหกคุก อืม หาซิว่าเจ้านักโทษหายไปไหน เหมือนจะเห็นร่องรอยการแหกคุกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เจอแล้วอุ้ย เจาะผนัง ต้องช่วยเจ้านักโทษคนนี้เปลี่ยนชุด อืม ต้องลบอะไรออก อุ้ยนี่ไง โอ้ แปลง เป็นแม่บ้านนะผม แผนเนี่ยแหละ เนียนที่สุดทำให้พัสดีเสียสมาธิ เราจะต้องลบ ทีวีที่เสียเสียออก อุ้ย เปิดแบบคลิปเซ็กซี่ ว้าว เสียสมาธิจริงๆ ส่วนฉันก็หนีก่อนนะ ช่วยให้นักโทษหลบหนีออกไปให้ได้ ลบไฟออก อ่า จริงด้วย มันมืด หลบหนีอย่างแนบเนียน เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อีกแล้วนะ อืม ลบเสื้อผ้าออกไม่ได้ลบกางเกง อุ้ย ลบราวตากผ้า อืม หล่นมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นคนส่งพิซซ่า ยังลบใหม่มาอีกแล้วจ้า ปลดล็อกดีไหม จัดไปเลยสิ เราต้องกลับไปเล่นโหมดเดิมกันสินะ นี่อุ้ย อันนี้เราเล่นในคราวที่แล้ว ครั้งนี้ต้องเลเวลสามสิบห้านะครับผม เราถึงจะไปที่ด่านใหม่กันได้ นี่ คุ้นๆไหมแม่ครั้งที่แล้วกันเลยนะ มาแล้วจ้า Special Pack ด่านพิเศษ ช่วยให้เจ้าซานต้าลงปล่องอย่างปลอดภัย อืม ลบปล่องให้มันกว้างขึ้น จะได้ไม่ติดพุง วู้ ไอ้โอ้ย ข้างล่างเป็น ปล่องควัน มีอะไรอยู่ในถุงของขวัญ อืม อุ้ย นี่มัน อุ้ย โอ้โห ผู้หญิง เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่ไง พุงซานต้า เฮ้ยเฮ้ย ของขวัญอยู่ไหน แม่เอาไปซ่อนไว้ในพุง ให้ของขวัญคริสต์มาส ผู้ชายคนนี้คิดว่าของขวัญอาจจะเป็นผู้หญิงแสนสวย แต่ของจริงก็คือ เฮ้ย เงินทองอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ ของจริงก็คือ เฮ้ย หืมซานต้านี่เอง ว้ายซานต้าอยู่ไหนกันนะ เอ้ย ห้องฉุกเฉิน อุ้ย ติดปล่องไฟครับผม Merry Christmas อืม ลบอะไรออกดี เฮ้ย โอ้โห กล้ามท้องโคตรโต ว้ายแม่โคตรแน่นนะผม โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมใช้ยางลบที่สนุกกันอีกแล้วนะ เริ่มต้นด้วย Rainbow Friends แม่ไปเจอน้องหมา แล้วก็กลับมาที่ด่านธรรมดาแบบนี้นะ ใครที่อยากจะดูเกมยางลบไขปริศนากันต่อก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้ากันนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ